ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝาก account ดีแบบโคตรเซียนเลยพ่อ แอดไลน์มาได้ที่ @spp8 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจุนสดือจุนจะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับวูฟแฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลา 3 ทุ่ม ชื่อชั้นของวูฟแฮมป์ตันอาจดูเป็นรองก็ตามทีนะครับ แต่ต้องบอกว่าช่วงหลังวูฟแฮมป์ตันก็ทำผลงานในลีกได้ค่อนข้างโดดเด่นพอตัวเหมือนกันด้วยครับ บวกกับทางด้านเจ้าบ้านเองฟอร์มในลีกช่วงหลังผลงานก็ถือว่าเริ่มที่จะดูแผ่วลงไปพอสมควรด้วยครับ เกมนี้เชื่อว่าทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันน่าจะบุกมาลุ้นมีแต้มกลับบ้านไปได้ป๋าจุนสะดือจุนฟันธงและเชียร์วูฟแฮมป์ตันมีโอกาสเฮมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ